โชคดีครับ โชคดี สวัสดีครับผม พามาชม สมุนอีกทีมงานหนึ่ง บริวารคือกันครับ ก็สิเว้าให้ฟังนะครับ ผู้ ห่าเที่ยผู้ใดบ่เคยได้ยิน รู้บ่ครับ ว่าชื่อโชคดีได้มาจั่งใด ก็ญ้อนว่ามันมีความเป็นไปล่ะครับ ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะครับ นี่ครับโชคดีของผม แต่แม่เพิ่นบ่อยู่แล้ว เลี้ยงเอาคือจั่งเด็กน้อยนี่ครับ กินนม ชงมาแต่น้อย มันก็เป็นธรรมดาล่ะครับ ชดเชยกันพอดี ขาดขาดมาเติมส่วนที่เกิน เกินมาเติมส่วนที่ขาด แม่นบ่ครับ คนเนาะครับ เหลียวหาหม้องใดก็ได้หม้องนั้นล่ะครับ เหลียวหาวันจันทร์ก็สิได้วันอาทิตย์เดะ เพราะว่าบ่เฮ็ดอิหยัง แม่นบ่ครับ มื้อนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนหัวหน้าเลาไปขายขี้ยางอยู่ครับ ก็เลยเอามาเอาหญ้าให้วัวแทน วิถีเกษตรกรอีหลีเนาะครับ ผมก็ถูกเลี้ยงมาจั่งซี้เนาะ แต่ก่อนผมเลี้ยงควายครับ ไถนาไถไร่ ซุมื้อนี้บ่ไหวแล้ว ย่างนำก้นบ่ไหว เทิงบ่มีไถให้ควายนำครับ ก็เลยได้เลี้ยงวัวไว้ เป็นทุนสำรอง เป็นเครื่องตัดหญ้า เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยครับนี่ วัวหมู่นี้ แต่สำคัญอีหลีก็คือมันเป็นชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตคือกัน รักมัน มันก็ให้ค่ากับเราครับ สิหาว่าเว้าเล่นนะครับ สมัยก่อนตอนผู้เฒ่าเพิ่นนั่นน่ะครับ ที่ปลดปลดหนี้มาได้น่ะครับ เลี้ยงวัวไว้ ปีใดหาทันก็หาครับ ปีใดหาบ่ทันก็ได้ขายวัวไปส่งประกันน่ะครับ ผู้เฒ่าผมได้วิธีบริหารเงินเลา ส่งประกันพอดี ปีที่ซื้อรถไถน่ะครับ ประกันเลาครบสัญญาครับ เลยมีเงินเป็นก้อน มาปลดหนี้ปลดสินครับ นี่แหละครับจุดหมายของการเลี้ยงวัวก็ได้ เว้าสู่ฟังอีหลี เลี้ยงอยากให้มันดี อยากให้มันได้รุ่งเรืองน่ะครับ มันเจริญแล้วครับ คันเลี้ยงหวังรวยบ่มีทางครับ เคยเห็นคนรวยที่สุดในโลกอยู่บ่ครับ ที่สุดในหัวใจก็บ่มีครับ เพราะว่าบ่พอใจ ผิดพลาดประการใดขออภัย ขอบคุณครับ